สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Parents' Playground ค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้เป็นกิจกรรมที่โบคิดว่าคุณพ่อคุณแม่น่าจะชื่นชอบนะคะ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่ชอบที่จะอ่านหนังสือมีเวลาร่วมกันกับน้องๆ โดยเฉพาะก่อนนอนนั่นเองนะคะ เป็นช่วงเวลา prime time มากๆเลยที่จะกล่อมเขาเข้านอนไปด้วย แล้วก็สร้างสายสัมพันธ์ภายในครอบครัวด้วยหรือว่า Family Bonding นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะเป็นการเสริมสร้างจินตนาการให้กับพวกเขาด้วยนะคะ โดยที่อุปกรณ์ในวันนี้ก็ง่ายๆเลยค่ะ สามารถหาได้ในบ้านแน่ๆเลย อย่างแรกเลยก็คือนี่ค่ะแกนกระดาษทิชชู่นะคะ แล้วก็มีตัวกระดาษในมือโบเนี่ยจะเป็น กระดาษวาดเขียนแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยใช้กระดาษอะไรก็ได้นะคะเผอิญโบมีกระดาษตัวนี้อยู่กับตัวเนาะแล้วก็จะเป็นกระดาษที่ reuse ก็ได้นะคะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีในตัวของ พลาสติก wrap นะคะที่เอาไว้ wrap อาหารนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครมีเป็นถุงพลาสติกที่เอาไว้ใส่อาหารเป็นถุงพลาสติกใสๆนะคะ อันนั้นก็สามารถใช้ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะก็จะต้องมีในเรื่องของเทปกาวนะคะ เพื่อที่จะ ติดอุปกรณ์นะคะ ให้ติดอยู่กับแกนกระดาษทิชชู่ด้วย แล้วก็มีกาว ซึ่งจริงๆจะเป็นกาวอะไรก็ได้ค่ะ กาวแท่งกาวลาเท็กซ์ได้หมดทุกอย่างเลย และถ้าวันนี้พร้อมแล้วนะคะก่อนอื่นค่ะเราอยากจะชวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้ช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้โบในการที่จะทำคอนเทนต์ที่จะให้คุณพ่อคุณแม่ไปชวนเด็กๆ ได้ทำกิจกรรมร่วมกันแบบนี้แล้วก็อย่าลืมค่ะกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะใน EP ต่อๆไปเนาะจะได้มีกิจกรรมไว้ทำกับเด็กๆในทุกๆสัปดาห์เลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ไปชมกันเลยนะคะ ไปเลย ถ้าเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้อุปกรณ์ที่เรากำลังจะทำอยู่นะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่จะช่วยเราในการเล่านิทานก่อนนอนกับเด็กๆนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราเริ่มต้นด้วยการวาดรูปวงกลมลงบนกระดาษที่เราเตรียมไว้นะคะ โดยที่วงกลมนี้ก็คือจะใช้ตัวแกนกระดาษทิชชู่มาเป็นต้นแบบนั่นเองค่ะจำนวนของวงกลมที่เราจะวาดนะคะ ก็คือจำนวนของตัวละครที่เราจะใช้นั่นเองนะคะ มาถึงตรงนี้คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะจำนวนของตัวละครในที่นี้คือเราเอานิทานมาเล่าใช่ไหม แล้วก็มาสร้างตัวละครเองใช่ไหม ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ จะใช้นิทานที่คุ้นเคยก็ได้ หรือจะเป็นนิทานที่เราแต่งขึ้นเองก็ได้ค่ะ ถ้าใครเคยแต่งนิทานให้เด็กๆฟังเองนะคะ ก็จะพอนึกภาพออกอยู่เนาะนะคะ ก็คือใช้เรื่องราวที่เด็กๆเคยพบเจอในชีวิตประจำวันนะคะ หรือว่าจะเป็น เรื่องราวที่เกี่ยวกับสิ่งที่เขาชื่นชอบก็ได้ โดยที่วาดรูปตัวละครนะคะ ลงไปในวงกลม จะเป็น 1 ตัวละคร 2 ตัวละคร 3 ตัวละคร แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่เลยค่ะนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครนึกไม่ออกว่าตัวละครตัวเนี้ยอยากวาดแบบเนี้ยอย่างโบอยากวาดรูปหมีแล้วนึกไม่ออกว่าจะต้องเริ่มต้นยังไงนะคะ โบก็จะใช้คำ search ค่ะ ว่า bear shape นะคะ จากนั้นมันก็จะขึ้นรูปทรงหมีมาให้เราเลือกนะคะ เราก็เลือกรูปทรงที่เราสะดวกที่จะวาดนะคะ ซึ่งโบก็ไม่ได้เป็นคนที่วาดรูปเก่งขนาดนั้นเนาะ ก็จะต้องมีต้นแบบ แล้วก็ดูสังเกตเอาค่ะว่าตรงนี้เป็นเส้นโค้ง ตรงนี้เหมือนครึ่งวงกลมนะคะ ก็จะวาดไปตามสิ่งที่มองเห็น แต่ถ้าเกิดใครกังวลนะคะว่า จะวาดรูปออกมาแล้วมันจะไม่เหมือนหรือเปล่านะคะ หรือว่าไม่ค่อยคล่องในเรื่องการวาดรูปนะคะ ก็แนะนำอีกวิธีค่ะ ก็คือการเอากระดาษ A4 ไปทาบบนหน้าจอโทรศัพท์นะคะ หรือว่าหน้าจอแท็บเล็ตเนาะ แล้วก็ลอกลายได้เลยค่ะนะคะ วิธีนั้นก็เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งที่ก็ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ซึ่ง คุณพ่อคุณแม่ที่ลงมือวาดเองเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเลยนะว่ามันจะเหมือนหรือไม่เหมือนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาที่เราวาดอย่างรูปยูนิคอร์นที่โบวาดอยู่อะค่ะ มันจะต้องเป็นรูปคล้ายๆม้าเนาะ ซึ่งโบวาดออกมาไม่เหมือนม้าเลย แต่ว่ามันก็ดูไม่คล้ายเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าเวลาเด็กๆมองแล้วค่ะ เขาจะเห็น ลักษณะบางอย่างที่คุ้นเคยถ้าเขารู้จักยูนิคอร์นก็คือหน้ายืดออกมา แล้วก็มีเขาด้วย เขาก็จะ relate กับสิ่งที่เขารู้จักค่ะ แล้วก็จินตนาการได้ว่านี่ก็คือยูนิคอร์นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าคุณพ่อคุณแม่ อยากลองวาดเองโบก็สนับสนุนเต็มที่เลยนะ ให้ลองดูด้วยนะคะ ก็จะได้ความสนุกไปอีกแบบนะคะ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าเหมือนหรือไม่เหมือนนะ เพราะจริงๆแล้วสิ่งที่เราจะใช้ก็คือ ภาพเงาของมันเท่านั้นนะคะ ไม่มีลายเส้นเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ ต่อมาค่ะเราก็จะตัด ตัวรูปของตัวละครที่เราจะใช้นะคะ ให้เรียบร้อยแล้วก็ นำมันนะคะมาติด ทากาวติดลงบนแผ่นพลาสติกใสที่เราเตรียมไว้ค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าถ้าสมมติว่านิทานที่คุณพ่อคุณแม่จะเล่าเนี่ยมีตัวละครอยู่ประมาณ 3-4 ตัวละคร แต่คุณพ่อคุณแม่เนี่ย ทำแค่ตัวละครเดียวได้ไหมคำตอบก็คือ ไม่มีข้อผิดข้อถูกเลยค่ะ เราจะทำกี่ตัวละครก็ได้ เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าเราสามารถเล่านิทานได้โดยการที่ใช้ตัวละครเดียวแล้วก็เป็นเหมือนตัวเนี้ยเป็นตัวนำเรื่องสร้างสีสันให้กับเด็กๆ ให้รู้สึกสนุกสนานเวลาที่ฟังนิทานจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ เท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดทำทุกตัวละครได้ก็น่าสนุกดีเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นทำตัวละครเดียว 2 ตัวละคร 3 ตัวละครไม่ได้ มีผลต่อพัฒนาการน้องเลยนะคะ เพราะน้องๆก็ยังคงชื่นชอบในเรื่องของการใช้จินตนาการ แล้วก็ตรงนี้มันก็จะเป็นตัวส่งเสริมจินตนาการของเขาเท่านั้นเอง ทำมากทำน้อยก็ส่งเสริมจินตนาการเหมือนกัน ถ้า ทำวันนี้เล่าเรื่องนี้ แล้วก็ทำตัวหนึ่งก่อน แล้วอาทิตย์หน้า ถ้าเกิดเด็กๆเรียกร้องอยากจะให้เล่าอีก เราก็ เล่าเรื่องเดิมก็ได้ค่ะ แล้วก็สร้างตัวละครเพิ่มค่อยๆสร้างไปนะคะ เพราะโบเชื่อเลยว่าในนิทานที่คุณพ่อคุณแม่เล่านะคะ เด็กๆจะต้องขอคุณพ่อคุณแม่ให้เล่าอีกรอบแน่ๆนอนเลยนะคะ ซึ่ง การเล่าเนี่ยเด็กๆก็จะรู้สึกชื่นชอบมาก ถ้ามันเป็นเรื่องอย่างที่บอกเลย เกี่ยวข้องกับตัวเขา เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเขา หรือสิ่งที่เขารู้จัก หรือสิ่งที่เขาชื่นชอบนะคะ โดยที่ถ้าเป็นน้องวัย ขวบครึ่งขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ฟังนิทานจากสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่เล่า แล้วทำให้เขาเชื่อมโยงกับสิ่งที่เขาคุ้นเคยมาก่อนแล้วเนี่ย ก็จะทำให้เขาเข้าใจได้อย่างดี แต่ว่าถ้าเป็นน้องวัยประมาณ2ขวบครึ่งขึ้นไปหรือ3ขวบอย่างเงี้ยค่ะ วัยนั้นจะเป็นวัยที่ สามารถจินตนาการได้โดยที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะสังเกตได้ว่าบางเรื่องเนี่ยเราไม่เคยเล่าให้เขารู้จักเลย แต่เขาก็จินตนาการเป็นตุเป็นตะได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นวัยนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถใช้ตัวละครอื่นๆ หรือว่าเนื้อหาที่เขาอาจจะไม่เคยพบเจอมาก่อน เล่าให้เขาฟังได้เลยนะคะ เขาก็สามารถจินตนาการเพิ่มเติมได้ทันทีเลยค่ะ แต่ว่า จะเห็นได้ว่าโบติดเทปกาวนะคะ เสร็จไปแล้วชั้นหนึ่งเพื่อให้ตัวละครเราอยู่กับที่ไม่เลื่อนออกไปนะคะ แล้วโบก็ติดซ้ำรอบ2อีกทีนึงนะคะ เพราะว่า อย่างที่บอกค่ะว่าโบมั่นใจว่าเด็กๆจะต้องขอให้คุณพ่อคุณแม่เล่าให้ฟังอย่างน้อยก็อีก 2-3 รอบหรือถึง5รอบหรือมากกว่านั้นแน่นอนเลยค่ะนะคะ ก็เลยอยากเก็บไว้ให้ใช้ได้นานๆนะคะ เลยติดเทปกาวให้แน่นหนาเพื่อให้แน่ใจว่า ตัวละครเหล่านี้เนี่ยมันจะไม่หลุดออกไปจากแกนกระดาษทิชชู่นั่นเองค่ะ ทีนี้ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราก็เตรียมตัวกันเลย เพราะว่าเราจะไปเล่านิทานให้เด็กๆฟังนะคะ โดยที่นิทานก่อนนอนของเราเนี่ย เราก็จะต้องมีอุปกรณ์เพิ่มเติมมาอีกอย่างหนึ่งด้วยค่ะ ที่โบอาจจะไม่ได้ บอกไว้ตั้งแต่ทีแรกเนาะ ก็คือตัวไฟฉายนั่นเองค่ะ เราใช้ไฟฉายส่องเข้าไปในแกนกระดาษทิชชู่นะคะ แล้วก็สร้างบรรยากาศนะคะ ในการปิดไฟค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะเป็นนิทานก่อนนอนที่สมบูรณ์แบบมากๆเลยค่ะ แสงสลัวๆอย่างนี้นะคะ กับเสียงคุณพ่อคุณแม่ก็จะทำให้เด็กๆหลับได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครเอาไปทำแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มี feedback ยังไงบ้างก็มาเล่าให้ฟังในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ